รวยเวอร์ ฟาดคอนโดกลางกรุงทั้งฟลอร์ไปเลย เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นนะคะสำหรับครอบครัวของดิว อริสรา และเซบาสเตียนลี พร้อมทายาทลูกชายที่น่ารักน้องไซรัส นอกจากนี้จากที่เห็นว่าสาวดิวและสามีเพิ่งจัดทำบุญขึ้นบ้านใหม่ หลังซื้อคอนโดกลางกรุง งานนี้สาวดิวได้เปิดใจไว้ว่า จริงๆแล้วฤกษ์เข้าอยู่คือวันนั้นเป็นวันบุญ แต่ตอนนี้คือการรีโนเวทยังไม่เสร็จค่ะ เรายังไม่ได้เข้าอยู่ ที่หลายคนสงสัยทำไมไม่ซื้อบ้านเป็นหลัง ตัวเองนั้นชอบที่นั่นแล้วก็ถูกโฉลก อยู่แล้วเฮง อยู่แล้วดี อยู่แล้วปังอะไรแบบนี้ ตั้งแต่ดิวอยู่ที่นั่นชีวิตดิวค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะนะ และเราก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต ที่ซื้อก็คือทั้งฟลอร์เลยค่ะ เหมือนกับว่าเป็นเพนท์เฮาส์ ไม่ปังจริงไม่รวยจริงทำไม่ได้นะคะสาวดิว